การเข้าใช้งานระบบย่อยข้อตกลงในการพัฒนางาน ผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบด้วยการกรอกข้อมูลผู้ใช้งานและรหัสผ่าน จากหน้ารายการเข้าสู่ระบบงานย่อย ผู้ใช้งานเลือกหัวข้อ ระบบงานย่อยข้อตกลงในการพัฒนางาน คลิกเข้าใช้งาน ระบบจะแสดงหน้าหลักระบบงานย่อยข้อตกลงในการพัฒนางาน ซึ่งประกอบด้วย จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำแนกวิทยาฐานะ รายชื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่อยู่ระหว่างดำเนินการ และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ดำเนินการกรอกคะแนนข้อตกลงในการพัฒนางานเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการเพิ่มรายชื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ผู้ใช้งานคลิกเพิ่มรายชื่อในหน้าจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำแนกวิทยาฐานะ ระบบจะแสดงรายชื่อเฉพาะบุคลากรในหน่วยงานที่ผู้ใช้งานสังกัด กรณีที่ต้องการให้ระบบแสดงรายชื่อบุคลากรในหน่วยงานอื่น ให้ผู้ใช้งานนำเครื่องหมายถูกแสดงเฉพาะบุคลากรในหน่วยงานออก ในช่องค้นหา ผู้ใช้งานสามารถกรอกรายชื่อที่ต้องการค้นหา โดยกรอกข้อมูลชื่อหรือนามสกุล ระบบจะค้นหาและแสดงรายชื่อให้อัตโนมัติ วิธีการเพิ่มบุคลากร ให้ผู้ใช้งานดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ในช่องข้อมูลรายชื่อ ให้ผู้ใช้งานคลิกเลือกบุคลากรที่ต้องการเพิ่ม สอง ระบบจะแสดงข้อความยืนยันการเพิ่มรายชื่อ ให้ผู้ใช้งานคลิกยืนยันขอเพิ่มรายชื่อ สำหรับรายชื่อที่ถูกเพิ่มแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลในช่องการดำเนินการเป็นถูกเลือกแล้ว การกรอกผลคะแนนข้อตกลงในการพัฒนางาน จากหน้าแสดงจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำแนกวิทยาฐานะ ให้ผู้ใช้งานเลือกเครื่องหมาย จัดการข้อตกลงในการพัฒนางาน จากนั้นระบบจะแสดงหน้าบันทึกคะแนนข้อตกลงในการพัฒนางานของบุคลากรที่ผู้ใช้งานเลือก ให้ผู้ใช้งานคลิกสร้างใหม่ เพื่อสร้างโปรไฟล์ข้อตกลงในการพัฒนางาน ระบบจะแสดงหน้าสร้างโปรไฟล์ข้อตกลงในการพัฒนางาน จากนั้นให้เลือกปีงบประมาณ ระบบจะแสดงชื่อโปรไฟล์ตามปีงบประมาณที่ผู้ใช้งานเลือก คลิกสร้างโปรไฟล์ ระบบจะแสดงโปรไฟล์ข้อตกลงในการพัฒนางานที่ผู้ใช้งานสร้าง ให้ผู้ใช้งานคลิกปุ่มแนบแบบฟอร์มบันทึกผลข้อตกลงในการพัฒนางาน เพื่อทำการแนบแบบฟอร์มบันทึกผลข้อตกลงในการพัฒนางาน ระบบจะแสดงหน้าแนบแบบฟอร์มบันทึกผลข้อตกลงในการพัฒนางาน ให้ผู้ใช้งานคลิกปุ่มเลือกไฟล์ หรือ Choose File และเลือกไฟล์ที่ผู้ใช้งานต้องการแนบ โดยไฟล์ที่ใช้แนบต้องเป็นไฟล์รูปแบบ พี ดี เอฟ และมีขนาดไม่เกิน สิบ เมกะไบต์เท่านั้น จากนั้นให้ผู้ใช้งานคลิก อัปโหลด ระบบจะแสดงผลการอัปโหลดเอกสารในส่วนของรายการหลักฐาน ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขหรือลบไฟล์ได้ เมื่อเสร็จแล้วให้ผู้ใช้งานคลิกปุ่ม ปิด เมื่อผู้ใช้งานแนบไฟล์เสร็จแล้ว ให้คลิกปุ่ม บันทึกแบบสรุปผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง ระบบจะแสดงหน้าแบบสรุปผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน ในส่วนที่หนึ่ง ภาระงาน ให้กรอกข้อมูลชั่วโมงในการทำงานต่อสัปดาห์ ตามภาระงานที่กำหนดให้ และในส่วนที่สอง ผลการประเมิน ให้กรอกข้อมูลคะแนนการประเมินตามหัวข้อที่กำหนดให้ของคณะกรรมการคนที่หนึ่ง คนที่สอง และคนที่สาม ระบบจะคำนวณผลรวมของคะแนนประเมินและเปอร์เซ็นต์ให้อัตโนมัติ จากนั้นให้ผู้ใช้งานกรอกชื่อประธานกรรมการผู้ประเมิน และกรรมการผู้ประเมิน พร้อมทั้งเลือกวันที่ที่ทำการประเมิน เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้ผู้ใช้งานคลิกปุ่มบันทึกด้านบน ระบบจะแสดงข้อความแจ้งเตือนเพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูล ให้ผู้ใช้งานคลิกบันทึก ระบบจะทำการบันทึกการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง และแสดงข้อมูลคะแนน ผลการประเมินและสถานะในหน้าบันทึกคะแนนข้อตกลงในการพัฒนางาน เป็นการสิ้นสุดขั้นตอนในการบันทึกผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง